ค่ะกราบเรียนอาจารย์ที่เคารพนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าเมนูหลักก่อนเข้าสู่บทเรียนนะคะ เราก็ใส่ชื่อแล้วก็นามสกุลเข้าไปนะคะ เพื่อเข้าสู่บทเรียนค่ะ แล้วก็คลิกโอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำการใช้บทเรียนนะคะ แล้วก็เข้าสู่บทเรียนนะคะ ซึ่งก่อนเราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ มันก็จะมีแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ เราก็สามารถเข้าไปทำก่อนได้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะเหมือนเหมือนของเพื่อนๆทุกคนนะคะ คือถ้าเกิดไม่พอใจก็สามารถกลับไปทำอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ ค่ะ แล้วก็เราทำแบบทดสอบก่อนเรียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถเข้าไปสู่บทเรียน ก็คือเนื้อหาของบทเรียนได้นะคะ ก็คือคลิกไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะเป็นข้อมูลแล้วก็เป็นเนื้อหาที่เราจะเรียนนะคะ ค่ะ แล้วก็มาทำแบบทดสอบนะทดแบบทดสอบหลังเรียนค่ะ ก็ทำแบบทดสอบก็จะเหมือนกับแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
โอเค